สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับเกม Ragnarok Origin นะครับก็วันนี้อยู่กับตัว Alchemist ตัวใหม่เซิร์ฟใหม่เหมือนเดิมนะครับล่าสุดนะครับตัวเกมเพิ่งมีอัปเดตกิจใหม่เข้ามาครับตัว Rainbow Event ก็ตัวนี้แจกของฟรีเยอะมากหรือว่าถ้าเกิดใครจะเติมเงินซื้อของนะครับก็จะได้ของราคาแบบว่า rate คุ้มๆเลยครับก็เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูตัวกิจกรรมที่ว่ากันนะครับซึ่งระหว่างดูไปเนี่ยถ้าเกิดใครสนใจจะมาเล่นด้วยกันตัวลิงก์โหลดเกมนะครับเจแปะไว้ให้ด้านล่างของตัวคลิปแล้วครับอันนี้จะเป็นตัวเซิร์ฟใหม่เรือล่มสี่หรือว่า Shipwreck สี่นะครับ โอเคก็เดี๋ยวไปดูตัวกิจกรรมใหม่กันแบบไวๆนิดนึงก่อนแล้วกันนะครับก่อนจะเปิดนะสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งมาด้วยก็อย่างแรกนะครับมันจะมีแพ็คขายใช่ไหมแพ็คอันนี้ก็อาจจะไม่ได้เป็นอะไรหวือหวามากแต่ว่ามูลค่าเทียบกับราคาเนี่ยคือคุ้มมากเลยนะราคามันตกประมาณเนี่ยสิบดอลสามร้อยกว่าบาทใช่ไหมครับแล้วมันจะได้ของตามนี้เป็นรับสามวันนะครับวันแรกคือได้แบบจัดเต็มเลยวันที่สองวันที่สามเนี่ยอาจจะเป็นแค่เพชรฟ้าของแถมใช่ไหมแต่ว่าจริงๆจะบอกว่าแค่วันแรกก็คุ้มละเพราะว่าเราดูแต่ละช่องเนี้ยอย่างไอช่องนี้ใช่ไหมครับบัตรไอตัวสุ่มกาชาเนี่ยมันคือหนึ่งร้อยยี่สิบแมวใช่ไหมครับหนึ่งร้อยยี่สิบแมวห้าอันก็หกร้อยแมวแล้วจ่ายสิบดอลได้หกร้อยแมวจริงๆก็คุ้มค่าแล้วใช่ไหมยังไม่รวมของอื่นอยู่ก็อันนี้ถ้าเกิดสมมติใครจะใช้ของพวกนี้พอดีก็จัดได้นะครับอันนี้ก็ค่อนข้างคุ้มทีนี้เดี๋ยวไปดูตรงหน้า festival ต่อมันก็จะมีตัวกิจที่เป็นสุ่มกาชาด้วยที่เดี๋ยววันนี้ตัวเจจะมาสุ่มหาตัวชุดคอร์สนะแล้วก็จะมีอันนี้ครับตัว Rainbow Convenience อันนี้คล้ายๆกับเป็นภารกิจคู่เงี้ยชวนเพื่อนไปเล่น quest คู่แล้วก็ได้ของมานะครับได้ตามนี้เลยก็ได้ใช้หลายอันใช่ไหมสุ่มการ์ดเอยสุ่มไอตัวเฟืองแดงเอยสุ่มสัตว์เลี้ยงทองเอย โอเคแต่ทีนี้เดี๋ยวไปดูตรงที่มันเป็นไฮไลท์ที่วันนี้เราจะมาเสียตังค์กันใช่ไหมครับอันนี้ถ้าเกิดสมมติใครเล่นตั้งแต่เกมเปิดแรกๆเนี่ยน่าจะเคยเห็นกิจตัวนี้ไปละที่มันจะหน้าตาเป็นประมาณนี้นะครับแต่ว่าของรางวัลอะไรก็จะเปลี่ยนตามรอบไปใช่ไหมอันนี้ก็คือใช้ตัวหัวใจสุ่มมันจะมีแบบว่าที่เป็นอันแรกๆที่แฟชั่นอาจจะยังไม่แรงมากใช้หัวใจเล็กแต่ว่าถ้าเกิดเป็นอันที่มันเป็นเช่นตัวเสื้อเนี้ยก็คือจะเป็นใช้ไอ้หัวใจใหญ่เป็นไม้นะครับอันนี้ก็สามารถซื้อได้ตรงนี้ราคาก็ถือว่าโอเคนะไม่ได้แพงเกินไปถ้าเกิดใครจะแบบว่าเหมาตู้เลยเอาทุกช่องเลยจริงๆก็คุ้มนะครับแล้วก็มันจะตกน่าจะประมาณเจไม่แน่ใจน่าจะประมาณ สิบหก สิบเจ็ดเค ไอตัวแมวมั้งครับแต่ว่าราวๆเนี้ยบวกลบไม่เยอะของที่ได้ก็จะเป็นตามในจอนะครับเดี๋ยวพาไปดูไวๆนิดนึงแล้วกันจริงๆอันนี้คือขอแค่เป็นชิ้นที่เราได้ใช้เนี่ยคือคุ้มหมดเลยนะตัวเกมเขาคำนวณมาให้แล้วว่ายังไงไอแต่ละช่องเนี่ยเวลาเรากดไปนะครับมันจะได้เขาเรียกว่าอะไรนะมูลค่าของของถ้าเกิดคิดเป็นเพชรหรือว่าคิดเป็นแมวเนี่ยมันจะเกินที่เราใส่ลงไปอยู่ละคือยังไงก็คุ้มแน่ๆแต่ว่าแค่จะคุ้มมากคุ้มน้อยแล้วแต่ดวงเราแล้วก็อาจจะได้ของที่ตรงหรือว่าไม่ตรงกับที่เราขาดตอนนั้นพอดีอะไรเงี้ยแต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือหลังๆจริงๆก็ต้องใช้หมดแหละทุกอย่างใช่ไหมหินตีบวกเหรียญออฟแมวขนนกอะไรพวกนี้ อืมก็จะเป็นประมาณนี้ครับไปโอเคก็ไปเริ่มเปิดกันครับก็เดี๋ยวซื้อตัวหัวใจก่อนอันนี้เดี๋ยวลองซักทีละนิดก่อนอันนี้ซื้อได้เลยนี่ถูกปะเพราะว่ามันเป็นเพชรฟ้านะครับซื้อก่อนเพชรฟ้าไอตัวไม้นี่เจลองเซิร์ฟเซิร์ฟสักสามสิบอันก่อนละกันสามสิบอัน สามพัน แมวใช่ไหม ใจจริงเจอยากได้แค่ไอตัวเนี้ยรอบนี้ไม่เหมาตู้นะเพราะว่าตัวนี้เซิร์ฟใหม่สายฟรีใช่ไหมอยากได้ตัวนี้ครับเพราะว่าตัวเสื้อเนี่ยตัวเสื้อเจยังใส่เสื้อแบบป๊อกแป๊กอยู่เลยสุ่มไอตัวตู้ wishing แล้วมันไม่ได้เสื้อตรงแฟชั่นใส่ไงยังใส่เสื้อแบบ strength สอง int สอง dex สองอยู่เลยถ้าได้เปลี่ยนเป็นเสื้ออันนี้ก็พอได้อยู่นะคือมันอาจจะยังไม่ได้แรงเท่าไอตัวเสื้อสงกรานต์ใช่ไหมเปอร์เซ็นต์ P damage น้อยกว่านิดนึงแต่ว่าดีกว่าเสื้อ จี เอ็ม เยอะโอเคก็เดี๋ยวไปสุ่มกันเลยอันนี้มันจะมีให้สุ่มฟรีครั้งแรกด้วยนะครับไอหัวใจเนี่ยอ่ะสุ่มฟรีไปก่อนทีนึง เอ้ยอันนี้จริงๆได้โอเคอยู่นะเนี่ย <laughs> ได้ตัวนี้มาครับไอตัวการ์ดใช่ไหมถ้าเกิดสมมติเราเก็บครบเนี่ยสามหรือว่ามันจะมีแบบใช้สามใช่ไหมสามจะเป็นกล่องสุ่มการ์ดมีการ์ดม่วงด้วยแต่ว่าก็โอกาสออกการ์ดฟ้าเยอะแต่ว่าเป็นการ์ดฟ้าแบบการ์ดฟ้าแพงนะการ์ดฟ้าตีธาตุตีเผ่า เออหรือว่าถ้าเกิดสมมติใครเก็บครบหกอันได้เนี่ยคือไอ้นี่เลยนะได้ตัวสุ่มการ์ดม่วงเลยนะครับอันนี้จริงๆถือว่าดวงดีมากเนี่ยกดไปแปะเดียวแล้วมันออกมาเป็นไอตัวอันนี้เลยอะไอตัวสุ่มการ์ดเลยงั้นตู้นี้ข้ามไหมเดี๋ยวไปลองตู้อื่นต่อ อ่ะเอาตู้นี้ก่อนแล้วกัน อันนี้ขนนกก็ตรงตัวใช่ไหมเดี๋ยวเจกดฟรีก่อนแล้วกันมันจะมีแจกฟรีตู้ละนิดละหน่อยเนี่ยบางอันเจกดไปแล้วด้วยอันนี้กดฟรีไปก่อนทีนึงปั้งเข้าไปโอ้โห <laughs> อันนี้อันนี้อาจจะไม่ค่อยดีป่ะเพราะว่าเดี๋ยวนะ คือ คือมันน่าจะขาดน้อยสุดแล้วป่ะ อี เอฟ พี สัตว์เลี้ยงเราอาจจะอยากได้อย่างอื่นมากกว่าไงอันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไหนหลัง หลังอันนี้ก็อะไรก็ได้แหละไปกดปั้ง ได้เอ้ยนี่คุ้มอยู่ได้ตั๋วกาชามาสี่อันเฮ้ย หรือว่าอย่างนี้เจไปลองกดก่อนเลยดีป่ะเดี๋ยวนะผมกดอันนี้ให้เสร็จก่อนแล้วกัน แต่ว่ามันได้นี่มาพอดีไงตะกี้เราบอกเราอยากได้เสื้อใช่ไหมอันนี้เซิร์ฟใหม่มันจะ run มาเป็นไอตัวไอ้นี่ใหม่เลยนะครับไอตัวชุดสงกรานต์ใหม่เลยลองกดดูก่อนสี่ใบที่ได้ตะเกียคืออันนี้กดมาเจ็ดสิบกว่าครั้งแล้วไงไม่ได้เสื้อได้แต่ปากโดนัทมาอันเดียวกดอันนี้สี่ใบเผื่อได้ ไหนกดด้วยความรวดเร็วไม่ได้กบ บ๊อบคอน <laughs> โคตรหยาบเลยสีม่วงก็ได้อะโอเคสีม่วงยังอย่างน้อยๆยังย่อยได้เหรียญเยอะใช่ไหมสีทองนี่เลิกหวัง ฟ้าฟ้าม่วงฟ้านะครับประมาณนี้ โอเคก็ทีนี้กลับมาสู่ตู้หลักของเราใช่ไหมตะกี้ตั๋วสุ่มแฟชั่นช่วยอะไรเราไม่ได้นะไอตัวไอเสื้อก็ยังขาดอยู่ใช่ไหมครับทีนี้กดจากหัวใจเล็กก่อนเอาตู้นี้ละกันเพราะว่าเจอยากได้ตัวขนนกนะครับไปมีสิบอันกดปั้ง ทีนึงได้เหรียญสามสิบก็จริงๆก็อะไรก็ได้นะไม่อยากได้แค่ไอตัวนี้หรอมั้งแค่ตัวหินขวาล่างสุดออกช่องอื่นที่ไม่ใช่ขวาล่างสุดน่าจะโอเคหมดไป อ่ะขนนกได้อยู่เอ๊ะเดี๋ยวนะขนนกอันนี้คืออะไร อ๋อโอเคอยู่เป็นไอตัวขนนกแบบเป็นเปอร์เซ็นต์ไงเป็นเปอร์เซ็นต์มันยังแบบว่าเป็นขนนกขาวที่มันแพงกว่าเพื่อนใช่ไหม อ่ะต่อเอาเดี๋ยวแป๊บนึงนะกดผิด ไปไอ้นี่ไปเปลี่ยนตู้เฉยกดต่ออีกสามทีปั้งหนึ่ง โอ้โหเรียบร้อยไอ้นี่หนีไม่พ้นจริงไอ้นี่คือไม่อยากได้สุดในตู้แล้วแล้วเจอยากได้ขนนกแดงเนี่ย มันจะให้เราหน่อยไม่ได้เหรอขนนกแดง ยังไม่ได้เลย หรือจะซื้อขวดใจเพิ่มสักนิดนึงขำๆ ถ้าเกิดอยากได้ขนนกแดงเอ้ยไม่เป็นไรดีกว่าช่างมันละกันไปทีนี้ไปสู่ตู้หลักของเรา ตู้หลักอันนี้เอาสามสิบไม้พอละนะได้เสื้อก็จะดีมากถ้าเกิดไม่ได้เสื้อก็อย่างน้อยๆไม่ขอเอาแถวล่างได้ไหมแถวล่างถ้าเกิดได้สองอันขวายังโอเคอย่าเอาสมุดสัตว์เลี้ยง อี เอ็กซ์ พี เลยนะ ได้โปรด ไปทีนึงก่อนฮึบ ได้อันนี้ห้าอันก็ถือว่าโอเคเพราะว่าสองไม้มันคือเท่าไหร่ สองไม้มันคือสองร้อยแมวถูกปะกดทีละสองร้อยแมวสองร้อยแมวได้ตั๋วสัตว์เลี้ยงห้าอันใช้ได้อยู่ปั้ง โอ้โหอันนี้เฉยๆอ่ะแต่ก็พอได้อยู่ ได้ตรา เอ้ยอันนี้โอเคเลยอันนี้ได้ตัวกล่องขนนกครับสิบห้ากล่องอันนี้เจอยากได้คุ้ม โอเคถือว่าใช้ได้นะไม่แย่นะหรืออันเนี้ยอย่าอย่าไปโดนไอ้ไอ้ไม่ใช่ผู้ผิดอย่าไปโดนไอ้ตัวสมุด อี เอ็กซ์ พี สองอัน ไป สามอันก็ยังเกินค่าที่เราสุ่มอยู่ใช่ไหมเราสุ่มสองร้อยแมวได้สามร้อยอะ โอ้โหนี่ไงสมุด อี เอ็กซ์ พี หนีไม่พ้น การ์ดได้โอเคอยู่การ์ดมันอันละสองร้อยแมวสี่ร้อยแมวโอเคสองอัน เหรียญอันนี้ เฮ้ยขนนกได้อยู่ เฟืองทองสองอันใช้ได้ อันนี้สองอันเฉยๆเท่าเท่าทุน ขนขนนกได้เต็มเลยได้สมใจเลยทีนี้โอ้โห ดูทรงแล้วน่าจะต้องเหมาตู้อ่ะ หนึ่งร้อย การ์ด อ่ะเรียบร้อยผมว่า ถ้าเกิดสมมุติจะเอาให้ได้นี่ขาดอีกกี่แมวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด พันหกร้อยแมวใช่ไหมทีละสองร้อยแมว โอเคก็ตะกี้แวบไปดูมาแล้วจริงๆก็อยากจะกดแค่สามสิบไม้นะแต่ว่ามันขาดอีกนิดเดียวมันจะได้ครบแล้วใช่ไหม ก็เอาให้มันครบเลยแล้วกันนะครับอีกพันหกร้อยแมวสิบหกไม้ไปเอ๊ะหรือเราค่อยๆซื้อดิซื้อไปเลยก็ได้มั้งมันน่าจะไม่ได้ก่อนนะคิดว่า อ่ะพันหกร้อยแมว อ่ะเรียบร้อยสมุด ยังไงก็เหมาตู้แล้วใช่ไหมอันนี้ เอ้ยเอาได้ก่อนว่ะเอา มีได้ก่อนนิดนึงได้ก่อนไปแปดไม้ ทีนี้เราควรจะหยุดไหมถ้าเกิดได้ก่อน อันอื่นมันเฉยๆแล้วหยุดก็ได้หรือว่าจะเอาการ์ดเพิ่มก็ได้แต่ว่าการ์ดที่ก็เฉยๆก็ เป็นประมาณนี้แล้วกันก็คือเอาแค่นี้พอตู้นี้ โอเคก็ตะกี้สรุปไม้เหลือใช่ไหมครับเพราะว่าได้ตัวเสื้อจากตู้ตะกี้เนี่ยก่อนการันตีนะเอามาลงตู้นี้ต่อละกันได้พวกแบบเพชรเอยสุ่มสัตว์เลี้ยงโมล่าเลยเออะไรเอยพวกนี้เจได้ใช้อยู่เหมือนกันนะครับอีกสี่ทีหมดละไป ส่งท้าย ได้เพชรสามร้อยอาจจะไม่ค่อยคุ้มปะแมวเราอาจจะมีมูลค่ามากกว่าเหรียญห้าสิบ เพชรห้าร้อยอ่ะพอได้ โอเคได้แปะแปะมานิดหน่อยจริงๆคือมาตู้นี้อยากได้ตัวเฟืองทองไม่ก็ขนนกด้วยไงไม่ได้ไม่เป็นไรแต่ว่าเราได้เสื้อมาก่อนแล้วก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับก็โดยรวมก็ถือว่าคุ้มใช่ไหมเพราะว่าตามที่บอกไปว่าของแต่ละชิ้นเนี่ยมันได้มูลค่าเกินที่เราใส่ไปอยู่ละแค่จะตรงกับที่เราใช้งานมากน้อยแค่ไหนนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะตัวกิจนี้
วิ่งไปยังพรุ่งนี้ ไม่ว่าที่ที่ไปลับลายาวนาน และแห่งที่ปูดเหยียบลงไป ทุกเรื่องราวจะช่วยให้เรามุ่งก้าวเดินไป You gotta face the world.